สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารการพยากรณ์อากาศรายวันด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งเช็คพิกัดฝนที่นี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยารายงานร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่มีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันออกและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตะวันตก และมีฝนตกหนักมาก บางแห่งบริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามัน ตอนบนนั้นมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ พยากรณ์อากาศวันนี้ เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึ ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรี สระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุงเทพมหานครช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมทำจุดรับส่งประชาชน กรุงเทพมหานครช่วยบรรเทาปัญหาชาวบ้านกรุงเทพมหานครจากเหตุน้ำรอการระบายด้วยการทำจุดรับส่งประชาชนตามเส้นทางสายหลัก วันนี้หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงบ่ายทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันทางกรุงเทพมหานครจึงได้เร่งประสานเพื่อทำจุดรับส่งประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาความทุกข์ให้กับชาวกรุงเทพ พื้นที่ราชบูรณะ จะมีที่บริเวณสำนักงานเขตราชบูรณะบริเวณหน้าศูนย์การค้าโลตัสบางปะกอก บริเวณหน้าที่ทำการไปรษณีย์สาขาราชบูรณะ พื้นที่ดอนเมืองจะมีที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง จุดน้ำท่วมขังบริเวณถนนช่างอากาศอุทิศ ในพื้นที่บางเขนจะมีจุดที่ให้บริการรับส่งดังนี้จุดที่หนึ่ง บริเวณถนนพหลโยธินหมู่บ้านอมรินทร์จุดที่สองซอยรามอินทราสิบเก้าจุดที่สามซอยรามอินทรายี่สิบเอ็ด จุดที่สี่ซอยรามอินทรายี่สิบสาม จุดที่ห้าซอยรามอินทราสามสิบเอ็ดจุดที่หกซอยรามอินทราสามสิบเก้า จุดที่เจ็ดถนนสุขาภิบาลห้าจุดที่แปดชุมชนวัชระปราณีจุดที่เก้าชุมชนวัดอาวุธ จุดที่สิบวงเวียนบางเขน ในพื้นที่พระโขนงมีดังนี้ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง รถสายตรวจเทศกิจหมายเลขทะเบียนฮนฮูกททงเก้าศูนย์สองสอง ซอยสุขุมวิทห้าสิบสี่และห้าสิบหก รถสายตรวจเทศกิจหมายเลขทะเบียนฮนฮูกททงสี่สามหกสามและพื้นที่จตุจักรบริเวณถนนพหลโยธินหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว